สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีทำอาหารอิตาเลียนที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในแถบอิตาลีทางเหนือ นั่นก็คือข้าวรีซอตโต้นั่นเองค่ะ ค่ะ เริ่มจากส่วนผสมที่ต้องใช้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ก็คือข้าวสำหรับใช้ทำรีซอตโต้นะคะ วันนี้เราก็ใช้ข้าว carnaroli อย่างดีนะคะ ที่ผสมมาแล้วกับเห็ดพอชนี่แห้ง ซึ่งรวมร่างอยู่ใน Gourmet Cooking Box ของเรา ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็ ไปติดตามดูได้ที่หน้าเพจของดีอิตาลีของเรานะคะ ปริมาณข้าวก็จะประมาณ 80-90 กรัมต่อ 1 คนทานค่ะ ส่วนผสมถัดไปนะคะ ก็มีน้ำมันมะกอก มีหัวหอมหั่นลูกเต๋า อันนี้จะเป็นหัวหอมใหญ่หรือว่าใช้เป็นหัวหอมแดงก็ได้ค่ะ ถ้าหัวหอมแดงเนี่ยก็ใช้แค่1ลูกเล็ก ถ้าเป็นหัวหอมใหญ่เนี่ยใช้แค่สักครึ่งลูกก็พอนะคะสำหรับ2คนทานค่ะ แล้วก็มีไวน์ขาวค่ะ อันนี้ใช้สำหรับเพิ่มรสชาตินะคะ แต่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ มีน้ำสต๊อกนะคะ ในกรณีที่ไม่มีน้ำสต๊อกเตรียมไว้ที่บ้านเนี่ย เราก็ใช้ผงสำเร็จรูปสำหรับทำน้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อกก็ได้ค่ะ อันนี้แอดแนะนำว่าต้องเป็นรสเนื้อสัตว์เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ อย่าใช้เป็นเนื้อปลาเด็ดขาดค่ะ เนยเย็นใช้ประมาณ 30 กรัมนะคะ ต่อ 2 จาน แล้วก็อันดับสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับอาหารอิตาเลียนเนี่ยก็คือชีสพาเมซานค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็เริ่มจากตั้งไฟใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ก็ใส่หัวหอมลงไปผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยใช้แค่ไฟกลางก็พอนะคะ ผัดจนกระทั่งเห็นหัวหอมเนี่ยเริ่มเป็นแผ่นใสๆก็พอได้ค่ะ อย่าผัดนานจนเกินไปจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลไหม้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เพิ่มไฟให้แรงขึ้น ผัดประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการโทสต์ข้าว ก็คือเราจะผัดจนน้ำมันเนี่ยเคลือบ ข้าวของเราให้ทั่ว พอถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้าวของเราเนี่ยจะเริ่มดูแวววาว ก็เป็นอันใช้ได้ละ แล้วก็เช่นกันนะคะ อย่าผัดนานจนเกินไปจนข้าวเริ่มไหม้ค่ะ พอผัดข้าวได้ที่นะคะ ถ้าเรามีไวน์ขาวเนี่ย เราก็ใส่ไวน์ขาวลงไปที่ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คนๆๆนะคะ รอจนแอลกอฮอล์เนี่ยระเหยออกไปหมด แต่ถ้าไม่มีก็ข้ามไปได้เลยค่ะ คราวนี้ถ้าเรามีน้ำซุปเนี่ยก็ใส่น้ำซุปที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ใส่น้ำร้อนลงไปแทนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยผงซุปสำเร็จรูปทีหลังค่ะ ปริมาณน้ำเนี่ยใส่น้ำแค่พอท่วมข้าวก็พอค่ะ แล้วก็ลดความร้อนลงเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ สังเกตดูว่าความร้อนที่เหมาะสมเนี่ยก็คือต้องให้น้ำเนี่ยยังพอแค่เดือดปุดๆ แค่เล็กน้อยก็พอค่ะ ค่ะปิดฝาแล้วก็ค่อยเปิดมาเช็คทุกๆ 2-3 นาทีนะคะ ถ้าเห็นว่าปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มน้อยลงไปละ เราก็เติมเพิ่ม คือเราต้องคอยระวังให้ระดับน้ำเนี่ยจะต้องท่วมข้าวอยู่เสมอค่ะ ตั้งแต่เริ่มใส่น้ำลงไปเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีนะคะสำหรับรอให้ข้าวสุก แอดแนะนำว่าพอใกล้ๆจะครบเวลาเนี่ยแนะนำให้ลองชิมดูด้วยค่ะ ระดับความสุกของข้าวรีซอตโต้ที่ดีเนี่ยก็คือว่าตรงกลางเนี่ยมันยังจะต้องมีความกรุบๆอยู่นิดๆนะคะ พอระดับความสุกของข้าวเนี่ยได้ที่แล้ว คราวนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ถ้าใช้เตาไฟฟ้าเหมือนแอดเนี่ยก็เอาหม้อเนี่ยหลบออกจากเตาความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เนยเย็นลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันดีค่ะ อันนี้เนี่ยคือเป็นเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้รีซอตโต้ของเราเนี่ยมีความเป็นครีมมี่เป็น creamy risotto แล้วก็ใส่ชีสพาเมซานแล้วก็ผสมจนเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อแล้วพักรออีก1นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ ก็คือเราจะต้องพักรอเนี่ยให้ข้าวเซ็ตตัว แล้วก็เข้ากันดีกับส่วนผสมทุกๆอย่างที่เราใส่ไปก่อนค่ะ ถึงตอนนี้ข้าวรีซอตโต้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่จานแล้วก็โรยด้วยชีสพาเมซานปริมาณตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ชอบและสนใจวิธีการทำอาหารอิตาเลียนง่ายๆ ที่บ้านได้ด้วยตัวเองแบบนี้เนี่ย แอดก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพจของ ดี Italy IG Tutto Made in Italy แล้วก็ YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ